มาถึงนาโยงแล้ว ถ้ามานาโยงเราก็ต้องแวะร้าน ไก่อบโอ่งก็ว่าอยู่เจ้านี้เลยบ่าว่านี่ถึงแล้ว <laughs> กินไก่อบโอ่งกันแล้วเลยพวกเรา ไอ้บ้าว ล่วงเอาดุนเลย นาใกล้ดี
5 4 3 2
ไอ้ยา อ้อมเลยแต่มันอ้อมนะ เนี่ยไก่อบโอ่งขนาดแต่ ราม วิมลเมือง หรอยพี่น้องเอ้ยหรอยแน่นอนนะ <laughs> สบายใจที่วันนี้ได้มากินไก่อบโอ่ง <laughs> อ้าว บ่าวราม บายดีนะมึงนะ <laughs> ไอ้บ่าวเอ้ย อ่ะ อย่าลืมนะพี่น้อง ถ้ามากินไก่อบโอ่งของราม วิมลเมือง ถ้ามาไม่ทันก็โทรสั่งก็ได้ นี่เบอร์ 086-0834579 น้ำจิ้มหรอยทุกรส ทั้งแจ่วและรสเด็ด ตัวไม่แพงพี่น้องครับ ตัวไม่แพง ราคาเลย <laughs> 180 ครึ่งตัว 90 บาท ตอนเดียวกูให้เอาสักสองตัว <laughs> สุดยอด